อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเนี่ย เซิร์ฟเวอร์นี่คือแบบ อุ้ย คิดถึงอะดูดิ เป็นแบบว่าตัวอักษรสีแล้วก็แบบเป็นเซิร์ฟอย่างเงี้ย โคตรคิดถึงนะครับ
ช่วงมาทำไม แล้วกูจะรู้ไหม
Fifty-nine Dance Station.
นะเหมือนมึงเหวออะ
เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือเล่าใหม่ครับเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยโอเคนะวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเออสอนวิธีการเปลี่ยน Minecraft ปัจจุบันนะครับเป็น Minecraft เวอร์ชั่นเก่านะครับอ่าเรียกได้ว่าอดีตกาลเลยนะครับแต่ไม่ถึงกับเก่าขนาดนั้นนะครับก็คือแบบว่ามันจะใหม่กว่าเก่านิดนึงเข้าใจไหมเนี่ยคือแบบ มันเก่ากว่าเก่ากว่าเก่าอีกนิดนึง ไม่อะคือไม่ได้เก่าสุดอะเข้าใจไหมเออหน้าต่างของเกมก็น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมโอเคนะครับก็ วันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับไปมาที่ setting นะฮะก็จะเป็น resource pack นะครับผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะหรือคำอธิบายนะครับโอเคนะครับส่วนวิธีการสอนที่จะลงเนี่ยผมก็จะสอนเออหลังจากรีวิวเสร็จแล้วนะครับโอเคฮะก็นี่ครับเป็น resource pack นะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสร้างโดยเออ kiss at ex อะไรนี่แหละนะครับกดไปฮะกดบวกไปครับกดปิดไปฮะโอเคครับโอ้โห พื้นหลังที่เปลี่ยนไปเลยนะครับเธอสังเกตได้ว่าเออตัวอักษรเบต้าข้างบนเนี่ยก็จะหายไปเช่นกันนะครับ ไอขวาล่างเนี่ยเป็นตัวอักษรไม่ดิเป็นโลโก้ที่แบบว่าเราคิดถึงมากเนาะเป็นไอคอนดิเออไม่ได้โลโก้นะเห็นปะเป็นการตั้งค่านะครับ นี่เนาะเออถ้าจะเก่ากว่านี้หน่อยคือแบบภาพพื้นหลังแม่งแบบเป็นดินหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับนี่เนาะอันนี้เป็นตัวปุ่มการปรับพวกนี้แหละนะ โอเคนี่นะครับคือแบบกดปุ่มนะโอ้โหดูดิ คือแบบเก่ามากนะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี่คือแบบอุ้ยคิดถึงอะดูดิ เป็นแบบว่าตัวอักษรสีแล้วก็แบบเป็นเซิร์ฟอย่างเงี้ยโคตรคิดถึงนะครับอันนี้เป็นการเล่นกับเพื่อนนะฮะโอเคแต่ผมไม่ได้ login ในบล็อกนะครับมา skin ก็จะตามนี้นะฮะ achievement ไม่ได้ login ในบล็อกนะครับจะเข้า store ทำไมเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม นะกด new มาโอ้โห โคตรจะคิดถึงนะครับดูดิท่านผู้ชม เป็นแบบว่าโอ้โห เป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าเลยนะครับ <laughs> อันนี้ไม่เก่านะอันนี้แบบดูหรูเนาะเวลาจะกดนะกด continue ไปนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นการเปิดปิดเนาะอันนี้คือเป็นการนำ resource pack เข้ามานะอันนี้ก็เป็นเออ behavior pack นะฮะ โอเคนะครับ มา seed ก็เป็นตัว <laughs> โคตรคิดถึงนะครับเนี่ยแต่ก่อนผมชอบใส่ seed อะเออชอบใส่ seed แบบนี้นะเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนาะใส่ปุ๊บแล้วก็แบบหาหมู่บ้านไปเล่นกับเพื่อนประมาณนี้นะครับ เพื่อนแม่งก็แบบว่าแบบ ไม่แบ่งปันเลยแบบตีนู่นตีนี่เนาะคือแบบมั่วเละไปหมดเลยนะครับเป็นมันเป็นอดีตเนาะโอเคนะครับ อันนี้เป็นการตั้งชื่อนะครับอันนี้ก็คาคาคาคุก็นะ คาคาคาคุนะเออโอเคกดเคสไปครับ ปึ๊บ อ่า โอ้โหการโหลดก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ โอเคนะครับเราก็มาถึงกันตัวเกมแล้วนะฮะคือข้างนอกใหม่แต่ข้างในไม่ <laughs> ไม่ดิข้างนอกเก่าแต่ข้างในเออใหม่อยู่นะฮะโอเคนะครับ เออทำไมผมรู้สึกมันดูแบบว่าสวยมากขึ้นวะหรือว่าเป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องใหม่ผม คือผมรู้สึกมันสวยกว่าเครื่องเก่ามากนะ นี่ไม่ได้ลง resource pack เลยนะเนี่ยครับคือแบบดูสวยมากนะฮะ โอเคโอ้โห Minecraft เวอร์ชันเก่ามีปลาด้วย โอ้โหบ้าไปแล้ว โอ้โห มีทั้งแม่ลูกนะฮะโอเค นะครับรู้สึกว่าปลาจะเป็นพันธมิตรกับเรามากนะครับล่ะเรามาดูของกันดีกว่าฮะเห็นปะ อันนี้เป็นเมนูแห่งอดีตกาลเลยนะครับเห็นปะก็จะมีเอ่อเมนูตามนี้แหละของก็เหมือนเดิมนะโอ้โห นี่ครับเป็นการหยิบที่แบบว่าคิดถึงมากนะครับ อ่าโอ้โห คือแต่ก่อนผมจำได้เว้ยมันจะแบบว่าแบบมันไม่มีอะไรนะ มันแบบไม่มีดาบอะเออไม่มีแบบมันจะมีอาวุธอยู่อันหนึ่งอะมันจะเป็นดาบเหล็กใช่ป่ะแล้วที่เหลือคือแบบไม่มีเลยนะครับ เออเนาะ เออแบบคิดถึงอะ นี่นะครับ โอ้ โอเคนะครับเวลาเห็นแล้วเนี่ยมันก็คิดถึงไปด้วยแล้วก็คิดถึงแบบเวลาที่แบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับนู่นกับนี่กับนั่นเนาะเป็นแบบว่าความทรงจำดีๆนะครับสำหรับเกม Minecraft นี้นะฮะแล้วก็ความทรงจำดีๆที่ผมได้ทำ YouTube มากับ Minecraft นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้มีมาแค่นี้นะครับไม่ใช่สิเดี๋ยวผมไปสอนลงดีกว่าครับไป let's go มามามาจอยกันจอยกันโอเคนะครับก็วิธีการลงเนี่ยผมก็จะทำการทิ้งลิงก์เว็บนี้ไปให้นะครับก็จะเป็นลิงก์สำหรับการเออฟาคายเกี่ยวเลยนะเป็นการโหลดเวอร์ชันเก่ามาเนาะไม่ใช่เวอร์ชันเก่านะเป็น Resource Pack เวอร์ชันเก่านะฮะโอเคเผื่อใครคิดถึงนะครับก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะฮะถ้าสังเกตได้ว่าแต่ละอย่างนี่แบบว่าเป็นเวอร์ชันเก่านั้นเลยครับโอเคเมื่อทำการโหลดนะฮะท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ไหมฮะ วี จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ซี pack เอ็ม ซี pack นะกดไปครับปุ๊บอ่าก็จะเป็นการโหลดนะครับเราก็รอห้าวิเสร็จนะครับอ่าโอเค ห้าวิเสร็จแล้วไงครับก็กดออกนะฮะโอเค มาที่ไฟล์ส่วนตัวของเรานะมาที่จัดเก็บหรือเครื่องแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดของเรานะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับเห็นปะ ใครที่เป็นไฟล์แบบนี้นะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมไปโหลดเจ้าตัวนี้มานะครับเป็น RAR เนาะเออใครที่เป็นแบบว่านามสกุล n mc pack เนี่ยต้องโหลดไปตัว RAR มานะครับ แล้วก็เออมาที่ไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับ อ่ะ ตอนแรกเราจะได้เป็นไฟล์นี้มานะครับ สมมุติเราแตกไฟล์เสร็จใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ไฟล์นี้มาครับ เห็นปะจะได้เป็นไฟล์แล้วนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ copy ครับ กดคัดลอกครับ แล้วก็มาที่จัดเก็บภายในนะครับ เรามาที่ไฟล์เกมนะฮะ เกมที่มีตัว S นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาที่คอมโมแจงนะฮะ คอมโมแจงเฉยๆนะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ Resource Pack นะครับ แล้วก็กดวางไปฮะ กดผมกดวางแทนที่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม โอเคครับ ก็วิธีการนำ Resource Pack ออกนะฮะ เราเข้ามาตั้งค่าขวาล่างนะครับ มาที่ข้างบนเห็นปะปุ่มเล็กๆเนี่ย กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำการกดออกนะฮะ โอเคนะครับ แค่นี้ก็กลับเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมไปแจ้งกดไลค์และกด subscribe ให้ผมนะครับ บ๊ายบาย เย้
말하고 싶어.